สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเนาะมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็สิมีตัวเลขแนวทาง เลขหวยล็อกเงินล้านเนาะมาฝากมาต้อน FC ทุกคนเฮาเนาะ ว่าสิเป็นจังไดเนาะประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 เนาะ สำหรับ FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะกะขอบใจหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้เฮาตลอดมาเนาะงวดนี้เฮาก็มาตามต่อเนาะว่าสิเป็นจังใดสิได้เป็นตัวใดเฮากะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเลยเนาะ ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 เนาะ เข้ามาเบิ่งนำกันเลยเนาะ
ครับการถ่ายทำมือนี้ครับเขาก็มีสองช่องนะครับ
แม่นมีสองช่อง
สาวลาวพารวยกะวิไลให้โชคนะครับ
โอ้มันมีหมด
ครับพี่น้องเฮาตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่
ก็ย้ายมอง
ทงหน้านะครับ
มันมีหมด
ครับก็ถ่ายทำอยู่ที่ทงหน้าน้องน้ำน้องป่านะครับ หลังจากพายุครับฝนหัวตะเศร้าเมื่อกี้เนี่ยครับ FC ครับ ฝนหัวตะเศร้านะครับ
หมดก็หลายเนาะ
นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับ หวยล็อกเงินล้านนะครับ เลขล็อกเงินล้านนะครับ
ใช่ไหม
เอาเขาสิเอาหลักฐานเก่าอ้างอิงก่อนเนาะครับ
ด้วย เอาหลักฐานงวดวันที่ 16
งวดวันที่ 16สิงหาคมให้ FC เขาเบิ่งก่อนเนาะสาวเล่าเนาะ
แม่น
นะครับพี่น้อง กะเพียงแต่ว่าเจ้าของแนวทางเพิ่นเน้นบ่ถือตัวแค่นั้นนะครับ ครับ FC เห็นบ่นอครับ นะครับ นี่ครับ8338ออกตัวกลับนะครับ นี่ครับงวดประจำวันที่16สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ครับนี่เป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงเด้อครับ8338ครับ เลขล็อกเงินล้านครับประจำงวดวันที่16ที่ผ่านมาเนาะสาวเล่าเนาะ
โดย
ครับก็ถือว่าแตกตัวกลับเนาะครับ ก็ถือว่าบ่เป็นตัวตรงก็ถือว่า คณะที่ตามอีกสำนักหนึ่งนะครับทาง ช่องเฮาครับวิไลแห่โศกสาวลาวพารวยครับ สิได้นำแนวทางตัวเลขของเพิ่น ครับประจำงวดวันที่1กันยายน2565เนาะสาวลาวเนาะ
โดย
มาฝากมาตอน FC นะครับ ครับนี่เป็นหลักฐานเก่าเด้อครับ เอาครับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะสาวลาว
โดย FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะเฮาก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะจึงบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆ ตัวเลขดีๆจากทางช่องเฮาสิเอามานำเสนอเนาะ
ครับเพราะว่าทางช่องเฮาก็ไปติดตามหลายสำนักเนาะสาวลาว
โดย
เพราะว่า
ไปหลายสำนักสำนักใดที่ว่าดีว่าเด็ดกะไปตามเนาะพยายามไปตามเอามาฝาก
แล้วก็ค่อยตาม ครับ
ทางช่องเฮา
แล้วก็สำหรับ FC ท่านใด ถ้าบ่มักบ่ชอบกะแต่ละสำนักก็บ่เป็นหยังนะครับพิจารณาสำนักที่มักที่ชอบนะครับ
แม่น เฮามักสำนักใดเฮาจึงตามสำนักนั้นเนาะ
ครับ เอาครับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับ เลขล็อกเงินล้านนะครับบนเป็นบนย้ำว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อครับ
โดยบนเป็นบนล่างเป็นล่างชัดเจน
หลักการแนวทางของเพิ่น บ่มีเลขวิ่งเนาะสาวลาว
โดยบ่มีเลขวิ่งมีประกบคู่ให้เลย
ครับ ประกบคู่ให้อย่างเดียวเลยนะครับ
โดย
บนเป็นบนว่า
ล่างเป็นล่าง
ล่างเป็นล่างนะครับ เอาสำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอบ่เป็นเตรียม สมุดปากกาเนาะสาวลาวเนาะ
โดยเตรียมสมุดปากกาไว้
ครับ
จดไว้เนาะถ้าแคปบ่เป็น
ครับ ครับ เอาตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับ สำหรับบน กสิมีอยู่8หาง8คู่แม่นว่าสาวลาว
เก้าคู่
9
แม่นสิมีเก้าคู่เนาะ
โอ้9คู่
แม่น
ล่างกับ9คู่แม่นว่าสาวลาว
แม่นล่างก็เก้าบนก็เก้า
ครับ แล้วก็แนวทางตัวเลขมือนี้เพิ่นวงกลมไม้พร้อมแม่นว่าสาวลาว
โดยวงกลมให้นำ
ครับเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ เตรียมแคปหน้าจอเลยนะครับ
เอาสิได้เป็นตัวใดเนาะเฮากะมาเบิ่งนำกันเล่ยเนาะ
อานทวนเบิ่งจักก่อนก็ได้นะครับสาวเราให้สาวเราอ่านสู่ฟังก่อนก็ได้นะครับ
โดย สำหรับ หวยล็อกเนาะหวยล็อกเงินล้านเนาะกะบนก็สิมีเก้าคู่เนาะก็สิมี 94 05 16 27 38แล้วก็49 50 1 61เนาะ72แล้วก็ล่างก็มีเก้าคู่คือกันเนาะ ก็สิมี
แม่นครับ
35 9 โอ้
53
ว่าผิดอีกแล้ว53 97 64แล้วก็75 86 08 19 20แล้วก็31เนาะ
ครับ เอา FC ท่านใดนะครับเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ เอาครับ แคปหน้าจอเด้อครับ
เห็นบ่นอ
FC ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางเลขล็อกเงินล้านเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
ครับบนย้ำว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยครับเด้อบนละกะบ่มีเหล็กวิ่งเนาะสาวลาวเนาะ
โดยบ่มีเลขวิ่งประกบคู่ให้อย่างเดียว
ครับเอาผมก็สิอ่านแนวทางตัวเลขนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นเด้อครับ เดี๋ยวผมสิแคป ให้ อ่านให้ FC ฟังนะครับ แคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้นำผู้แคปหน้าจอเป็นนะครับ เดี๋ยวผมสิอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ที่ แคปหน้าจอบ่เป็นเนาะครับ ย้ำว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อครับย้ำว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ เลขล็อกเงินล้านนะครับประจำงวดวันที่1กันยายน2565นะครับบนครับกสิมี94 05 16 27 38แล้วก็49506172ครับสำหรับบนครับเพิ่นวงกลมไปที่4หางครับ วงกลมไปที่4หางมี49 50 61 72นะครับ สำหรับบนบ่ต้องกลับด้วยครับ สำหรับสูตรบนเพิ่นว่าบ่ต้องกลับ แต่ว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่นชุดล่างนะครับเดี๋ยวผมสิบอก FC ว่าให้กลับนำมีตัวใดแน่เพิ่นวงกลมนะครับก็สิมี53 97 64 75 86 08 19 20 31เพิ่นวงกลมไปที่3หางครับ FC ครับเพิ่นวงกลมไปที่53 75 31แต่ว่าแนวทางล่าง3หางนี่ให้กลับน้ำเด้อครับย้ำว่าล่าง3คู่3หางนี่ให้กลับน้ำครับนั่นก็คือ53 75และก็31ให้กลับน้ำ นะครับสำหรับแนวทางล่างอย่างเดียวเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
สำหรับชุดบนนะครับ4คู่ไม่ต้องกลับนะครับ
เอาตรงๆไปเลยเนาะบ่ต้องกลับ
ครับนั่นก็คือ49 50 61 72ครับเพิ่นวงกลมไปที่4หางแขนๆนะครับสำหรับบน
โดย
ย้ำว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างดื้อครับ
ล่างนี่ก็กลับนำเนาะเพื่อมันออกตัวกลับเนาะ
ครับแมนมันมี3หางหนึ่งเนาะสาวลาวเพิ่
โดยมันก็บ่หลายมันมีแค่สามหาง
นวงกลมไปที่53 75แล้วก็31นะครับนี่เป็นแนวทาง เลขล็อกเงินล้านครับประจำงวดวันที่1ครับกันยายน ครับ2565นะครับแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ FC เนาะครับนี่เป็นแนวทางครับให้สาวลาว จับสคริปต์ให้พี่น้องเบิ่งย่านตัวเลขว่าชัดเจนนะครับ ครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณสาวลาวครับที่ถือสคริปต์ให้ครับ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งได้สมตัวเลขแนวทางหวยล็อกเงินล้านเนาะเลขล็อกเงินล้านไปแล้วก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางหวยล็อกเงินล้านนี่เนาะ งวดที่แล้วก็ได้เข้าเนาะเข้าตกกลับเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะงวดนี้เราก็ มาพิจารณาเบิ่งใหม่เนาะเอาไปพิจารณาเบิ่ง สำหรับหวยล็อกนี่ก็ เพิ่นก็บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะแยกให้ชัดเจนเนาะ สำหรับสามเนาะสามคู่ล่างนี่เนาะก็ให้กลับนำเนาะก็จะ กลับนำจะมีสามคู่53 75 31เนาะให้กลับนำเนาะ ให้ FC ใส่ ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเอาไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปเนาะให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน ขอให้ถูกเลขในมือวันที่ 1 กันยายน 2565 เด้อ FC ทุกคนเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะสบายดี